ในแมปขายไอติม กับคุณลุงขี้งก ไม่ว่าคุณจะมีไอ้สองคันนี้ คันไหนก็ได้ มันจะมีคันไหนก็ได้ ก็ให้ เออเซตนี้ราคาประมาณ เออไอไอเงินตรงเนี้ยไอเงินตรงเนี้ย ประมาณสิบล้านใช่ใช่สิบล้านสิบล้าน ให้กดไปตรง ก็เลยตรงตรงที่มันมีสุนัขรถแล้วก็บ้านนะ ให้กดไปตรงที่ home หรือบ้านให้คนซื้อบ้านหลังนี้เพราะมันเป็นบ้านที่ถูกที่สุดต้องใช้ gem gem หาได้จากไหน หาได้จากไอ้พวก ตัวจิ๊กเจียนี่เลย สามารถหาได้จากพวกมัน ใช่นะ เออ มันก็จะมีเขียนตัวอยู่นะว่ามันเพชรหรืออะไรให้เท่าไหร่ กดไปที่ตรงนี้ ละให้ ไปบ้านหลังที่ห้า กด แล้วมันก็จะ reload แล้วให้เรากด teleport แล้วจากนั้น ให้เองไปซื้ออาคารโง่ๆนี่ซะ ถามว่าทำไมจะต้องอันนั้นด้วยนู่นนี่นั่นเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ mark จุดแต่ว่าไม่ได้ mark แบบ อยู่ตรงนี้แบบอยู่ตรงอาคารนะ นั่นคือให้ซื้อราคาจะประมาณ สิบ เอ็ม เอาง่ายๆคือสิบล้านนั่นแหละ และนี่คือเลขสิบล้านนะ อันนี้ลูกน้ำ ใส่ศูนย์ได้ศูนย์โคตรเบี้ยวเลย อะไรลูกน้ำอันนี้ที่ไม่พอ นี่หลักสิบล้านก็จะมีตัวเลขประมาณนี้ แต่ที่แต่ที่เขาให้เราเห็นมันก็จะประมาณ นี้ ตัวเลขสิบ ที่เราเห็นก็จะประมาณนี้ เข้าเรื่องของเรากันเลย ให้คุณขึ้นลิฟต์มา อย่าไปเดินแบบนี้นะ แล้วคุณก็จะเห็นไอ้พวกโง่ๆนี่ ให้เอาไอติมให้มันซะ แนะนำให้นับก่อนนะว่าฝั่งไหนมีเยอะกว่า แล้วคุณก็ ขาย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 ไปเนี่ยแล้ววิธีง่ายๆแล้วงงๆเวลาไอติมหมดก็แบบ กลับไป นี่ แล้วก็ไปซื้อไอติม ซื้อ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 อันไหนก็ได้ ซื้อไหนก็ได้ที่มันเป็นไอ้พวกเนี้ย เพราะมันจะขายเอ้ย ได้แค่เฉพาะไอ้อันนี้นะ ไอ ไอ แต่ที่มัน จะเรียกว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมให้แล้วกัน ไม่แค่ตรงนี้แล้วนะนะ เอออันนี้มันก็เบี้ยวไป อ้าวคือไปลบวงกลมอีก เนี่ยประมาณนี้ ตรงนี้นะคือไอศครีมที่ต้องใช้ และจากนั้นให้เรากดไปที่บ้าน teleport ไปซะแล้วจากนั้นก็ไปส่วนคนที่ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ซื้อ เอฟ วัน ซะรักแกจะเดินสะดวกขึ้นหรือเกิดแกรวยเกินไปให้แนะนำซื้อบ้านหลังนี้ แต่ว่าบ้านจะมีอะไรบักๆอยู่นะ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์มันกลับกันเนี่ย อ้าว teleport อย่างเช่นมาอันนี้จะให้ดูตัวอย่างนะ ผมไม่ได้วางผิดนะอันนี้ผมวางถูกนะ เอานี่แน่ นี่ไงนี่ไงหลักฐานที่ดีเลย โคตรจะปวดหัว อันนี้ผมวางผิดเองนะผมก็นึกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่น บัว อย่างแรกมันเป็นแล้วอีกอย่างมันก็ไม่สามารถวางในพวกนี้ได้ ไมโครเวฟก็พอๆเลย บันไดขึ้นชั้นสอง ห้องน้ำชั้นสองยังมี ไอ้ ช่วยตัวด้วย จำ จำอันนี้ไว้นะมันผิดรูปแบบแล้วคือผมเอามาผิดอันด้วยไงประเด็นนะ บบบบุย อันนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือที่ เจอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจวางแบบนี้นะ มันน่าจะกลับเองอะ และอีกห้องนอนหนึ่งจะเป็นห้องสวนตัวตัว ตัวตัวตัว ห้องโอ้โหห้องที่แล้วเลยเวน ก็จบแค่นี้แหละ คือมันยังมีบั๊กอยู่นะ ห้องล่างก็จะประมาณนี้ไม่โคนโลงอะไรเวน ทีวีเปิดไม่ได้ ไอเวนได้ บ้า ก็คือให้คุณเสกรถมาแล้วขับไปซะถ้าเกิดคุณมีตังอ่ะหรือถ้าเกิดคุณไม่ได้มีตังมากกว่านี้เอกแรกเอกเสกอันนี้ก็ไม่ก็ได้ มาราคาประมาณพันกว่าเพชรอ่ะ ดูผม ด้วยฐานะผมที่ผมเคย rebirth มาแล้วหนึ่ง โตต่อโต ได้ ตอนแรกมันเป็นซานต้าครับผม ตอนตอนที่ผมมันนั้นอะ Rebirth ยังเป็นซานต้าอยู่เลย ผมผมเห็นว่ามันกดต่อโต้เชี่ยอะไรวะ จากนั้นผมก็กดไป อ้าว Rebirth ไอ้บอบู คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากเล่นซานต้า อย่าเผลอไปกดไอ้ต่อโต้เฮียนั่นเลย แล้วมึงจะบินไปได้ทุกที่ จบ คลิปบาย อ้าว